دار لا يرضين سواها فبها زدن جمالا. من يملك بدرا في يده هل يطلب في الليل هلالا؟ هي دار أميمة يا قومي، هي دار أميمة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอัซซิรอฏมุสตะกีมนะครับรายการที่จะตอบทุกปัญหาที่ค้างคาใจเกี่ยวกับอิสลามเกี่ยวกับเส้นทางที่ถูกต้องว่าจริงๆแล้วเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ยกับเส้นทางที่ผิดมันแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ วันนี้เช่นเคยครับเราก็อยู่กับเชคริดอแล้วก็ท่าทางจะมีเรื่องที่ต้องประชาสัมพันธ์กันค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งอันนี้ก็ขอทักทายเชคครับสลามอะลัยกุมครับเชคครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม
ตะกี้ก็ นั่งคุยกับครอบครัว ที่น่ารักของสังคมเรานะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมกับ คุณโตก็รู้สึกปลื้มใจนะครับว่าอัลลอฮ์ใช้พวกเรา มารับใช้ศาสนาดะวะห์เผยแพร่อิสลาม
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมแล้วก็คุณโตอยากจะทำเป็นงานที่ผมทำมาโดยตลอดแล้วก็ คุณ คุณฟิรดาสนี่ก็รู้สึกว่าว่านั้นนั่นคือสิ่งที่เขา เคยอยากจะทำจะทำในรูปแบบของเพลงของดนตรีแต่มันไม่ได้เจอตรงนั้น
ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> นั่นก็คือเพราะมันมันผิดทางอ่ะมันไม่ใช่มันไปไม่ได้
มันไปไม่ได้ไม่ใช่
นั่นก็คือดาวะเยาวชน
ครับ
นะครับตอนนี้คุณฟิรดาสก็ไม่ต่างกับผมนะครับตะเวนไปบรรยายเนี่ยก็เพื่อให้วัยรุ่นเนี่ยกลับใจแล้วก็เข้าใจอิสลาม ที่แท้จริงที่มาจากอัลลอฮ์
ครับ ครับ
นั่นก็ซิรอฏมุสตะกีมรายการนี้แหละ
ครับ
ถึงรายการนี้คุณฟิรดาสเนี่ยก็เอาหัวชนฝาเลยต้องจัดให้ได้เพราะ
อืม
มัน ตรงใจกันนะครับ ในเรื่องที่เราอยากจะให้ให้สังคมได้เข้าใจศาสนามากขึ้นไม่ศาสนาที่ถูกเข้าใจ
ครับ
ที่ถูกเข้าใจจากจากการ
จาก จากสื่อจากอะไรก็แล้วแต่
จากการเผยแพร่การ ศาสนาที่อัลลอฮ์ต้องการให้เราเข้าใจคือศาสนาที่แท้จริงของพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
นะครับ ในรูปแบบใดก็ตามในรูปแบบสื่ออย่างที่พี่น้องได้เห็น เมื่อสิบปียี่สิบปีเนี่ยคงไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเห็น โต๊ะครูนักวิชาการในจอแก้วนะครับ
ครับ
ส่วนมากจะถูกกีดกั้น
ครับ
ให้พวกเรานี่สอนตามโรงเรียนตามมัสยิดอย่างเดียว ฉะนั้นคนที่จะฟังเรื่องศาสนานี่จะฟัง โต๊ะครูเทศนะ
ใช่เทศใช่ไหม
เพราะอะไรเพราะมันเกี่ยวกับศาสนสถานไง
อืม
แต่ที่จริงเนี่ยนบีไม่ได้สอนที่มัสยิดอย่างเดียว
อืม
นบีขี่อูฐก็สอน
ครับ
นบีขี่ม้าก็สอน
ครับ
ขอโทษนบีหลังจากออกจาก ห้องน้ำเนี่ย ถ่ายทุกข์แล้วเนี่ยนบีก็จะมีสอน
ครับ
ในชีวิตไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องจะต้องอยู่ที่มัสยิด
ครับ
อันนี้เป็นนโยบายที่ที่พวกเรา ยึดมั่นไว้ว่าสอนนี่ก็เราไม่ยึดว่านี่นี่นี่จะต้องจะต้องอัสรอตุมุสตะกีมไม่ใช่นะครับ
ครับ
เราถูกเชิญไปบรรยายที่ไหนที่โรงเรียนที่มัสยิด
ครับ
ที่สนามบอล เราจัดอีเวนท์ที่ไหนเดี๋ยวนี้เราบุกไปถึง
ชายทะเล
ใช่ ซึ่งมีบางคนก็บอกว่าไว้กล้าเหรอ
อืม
สนามช้างล่าสุดนี่นะครับ ที่ไปจัดใน <coughs> ในห้องอะไรนะ
ในโดม
ในใน indoor ของของเฟสไอ้ที่เขาเล่น
ใน อ่า
บาสเกต
อ่า indoor stadium
ใช่ปะ อ่า stadium
ครับ
มันก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศที่ผมเองก็ไม่เคยบรรยาย
ครับ
ตรงนั้นเลย
ครับ
<coughs> แต่เรามุ่งมั่นที่จะเอาอิสลามไปถึงทุกที่
ครับ
ที่เป็นแผ่นดินของพระเจ้า
ครับ
และมีจุดไหนของแผ่นดินในโลกนี้ที่ไม่ใช่ของพระเจ้า
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
นะครับ ก็ฝากไว้ในรูปแบบใหม่นะครับที่อยากให้พี่น้องได้สัมผัสกับบรรยากาศของอิสลามอีกบรรยากาศหนึ่งนั่นคือการเปิดตัวของพรรคมุสลิม พรรคเพื่อสันตินะครับ เป็นรูปแบบใหม่ในการเผยแพร่อิสลาม เชิงรุกนะครับนั่นคือ อิสลามที่เกี่ยวกับการปกครอง เราพูดอิสลามเกี่ยวกับเรื่องอิบาดะห์ ส่วนมากสังคมก็จะเน้นเรื่องนี้ ละหมาดถือศีลอดซะกาต มาล่าสุดนี้ก็เรื่อง เรื่องธุรกรรมด้านการเงิน
ครับ
ธนาคารอิสลามสหกรณ์ อะไรที่ไม่มีริบาอะไรที่มันไม่มีเรื่องโกงเรื่องอะไรนี่ด้านการเงิน
ครับ
เรื่องครอบครัว สามีภรรยาเราก็ยังเข้าใจว่า อิสลามจะต้องมาเกี่ยวข้องแต่ บังเอิญว่ามีบางเรื่องที่เราคิดว่าอิสลามไม่น่าจะเกี่ยว
ครับ
เช่นเรื่องการเมือง
อืม
ถูกปลูกฝังว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นสนามที่สกปรก ไม่ควรที่จะเอาของสะอาดเช่นอิสลามเนี่ยเอาไปเกี่ยวข้อง แต่เราถามว่าท่านนบีที่ละหมาดในมัสยิด ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ที่เป็นคนออกซะกาตที่เป็นคนทุกอย่างของอิสลาม แล้วเราเอาแบบฉบับของท่านนบีเนี่ยมาใช้ในชีวิตของเราถามว่าท่านนบีดำรงตำแหน่งอะไรในสังคม
อืม
ท่านนบีเป็นผู้ปกครอง ซอฮาบะห์หลังจากนบีเสียชีวิตเนี่ย ซอฮาบะห์ทำอะไรในสังคมให้อิสลามรุ่งเรือง ซอฮาบะห์เล่นการเมือง ซอฮาบะห์พยายามแข่งขันในการที่จะให้สังคมรับประโยชน์มากที่สุด
ครับ
ซอฮาบะห์อยู่ในฝ่ายปกครองหรือฝ่ายค้าน ถ้าไม่ได้ปกครองก็จะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็คือตรวจสอบผู้นำรูปแบบการเมืองของอิสลามไม่เหมือนรูปแบบทั่วไปนะแต่ผมกำลังอธิบายให้มันเข้าใจง่าย
อืม
สำหรับคนทั่วไปเพราะเรามองว่าระบบการปกครองปัจจุบันนั้นก็มีคนที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐแล้วก็มีฝ่ายค้าน
ครับ
อิสลามก็มีแบบนี้แหละครับ จะมีผู้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ปกครอง
ครับ
แล้วก็มีคนที่ไม่ได้เป็นผู้ปกครองแต่อิสลามเนี่ยมีจรรยาบรรณของมุสลิมทุกคนนะนะไม่แย่งเก้าอี้กันนะครับ ไม่ เอ่อไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมในในเรื่องปกครองหรือเรื่องเรื่องการเมือง
อืม
ถ้าไม่ได้ตำแหน่ง ไม่ได้เสนอตัว ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ปกครองอีกด้านหนึ่งนั่นคือผู้ตักเตือนและผู้ตรวจสอบผู้นำ เช่นเดียวกันนะครับรูปแบบของการเมืองการปกครองที่มุสลิมจะต้องทำเนี่ย ในวิสัยของมุสลิม และในอุดมการณ์ของอิสลามเราไม่ต้องการตำแหน่ง เราไม่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่ง เราต้องการปกครองแผ่นดินเพื่อเอาศีลธรรมมากระจาย ทุกมุมในแผ่นดิน
ครับ
เราต้องการขจัดความชั่ว
ครับ
ให้ออกจากสังคมให้น้อยที่สุด
ครับ
ถ้าเราเป็นผู้ปกครองเราทำได้เยอะ
ครับ
เยอะกว่าคนอื่น
ครับ
ถ้าเราไม่เป็นผู้ปกครองแต่เราเป็นพรรคการเมืองเราขออาสาเป็นผู้ตรวจ ตรวจผู้นำ
ครับ
คุณทำไม รู้ ว่า อุบัติเหตุในสงกรานต์ใน ลอยกระทงเนี่ยส่วนมากเกิดขึ้นจากเมาและขับ
อืม
แต่คุณยังดันอนุมัติให้ขายเหล้า
อืม
ทั้งปี
ห้ามเมาแล้วขับแต่ขายเหล้า
แต่ขายเหล้า ผมต้องตรวจสอบ
อืม
เพราะไม่ไม่มีไม่มีเสียงที่ตรวจสอบตรงนี้
อืม
ทำไมอ่ะศีลธรรมที่จะบอกว่าภาษีของเหล้าเนี่ยมองเลยมองถึงศีลธรรมของสังคมไทย
อืม
เราภูมิใจไม่ใช่เหรอว่าเป็นเป็นเมืองพุทธ
อืม
และห้าศีลของเมืองพุทธเนี่ยหนึ่งสำคัญที่สุดเนี่ยไม่กินเหล้า
อืม
จะภูมิใจทำไมล่ะถ้าว่าเราเป็นเมืองพุทธแต่คนที่เมาเหล้าเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
อืม อืม
เราก็ตรวจสอบได้ทั้งนั้นไม่ใช่เป็นคนพุทธ
ครับ
แต่เป็นคนไทย
ครับ
แต่จะเอาศีลธรรมที่อิสลามกับพุทธเนี่ยไม่ขัดกันนั่นคืออะไรอะ
ครับ
เหล้ามันผิดศีล
อืม
ผมก็จะตรวจสอบคุณคุณเป็นพุทธแต่ผมเป็นอิสลามผมจะตรวจสอบคุณศาสนาคุณและศาสนาผมเนี่ย เอกฉันท์ว่าเหล้าเนี่ยมันผิดศีล
อืม
แต่คุณทำไมไม่ปกครองแผ่นดินด้วยศีลธรรมด้วยความชอบธรรมของศาสนาที่คุณภูมิใจว่าเป็นเมืองพุทธ
อืม ครับ
นี่เป็นการตรวจสอบอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้
อืม
เพราะคิดว่าอิสลามในความเคร่งครัด ของหลักการศาสนาเนี่ยน่าจะมีกระบอกเสียงที่ดังกว่า
ครับ
ศาสนาอื่น
ครับ
จึง นำเสนอพี่น้องว่านี่คือเนื้อหาที่เราอยากจะพูดคุยในวันเปิดตัวของพรรคเพื่อสันตินะครับซึ่งเราจะหารายได้เพื่อดำรงกิจกรรมของพรรคแม้ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายเผยแพร่ระบบการปกครองอิสลาม
ครับ
และการเมืองนะครับอาจจะมีจัดขึ้นวันที่หนึ่งกันยา กันยายนนี้นะครับ ซึ่ง จะมีการขายบัตรเป็นบัตรบุฟเฟ่ต์นะครับ จะมีสอง <coughs> อันนี้เราเราขอแบบ แบบ แบบถ่อมตนหน่อยนะครับเพราะ ถ้าเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเขาขายต้นละแสนต้นละสองแสน
อืม
อันนี้สำหรับสำหรับพรรคใหญ่ๆนะแต่เรายังเป็นพรรคเล็กซึ่งต้องใช้ทุนในการดำรงตำแหน่งต่างๆ ของการเผยแพร่การ เชิญชวนสู่ระบบการปกครองนะครับ
ครับ
ก็จะมีโต๊ะ วี ไอ พี นะครับแปดคนอันนี้ สามหมื่น บาท แล้วก็จะมี โต๊ะสิบคนอันนี้ธรรมดา
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับสามารถติดต่อได้หมายเลขโทรศัพท์คุณดิดนะครับศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หกเดี๋ยวจะมีสปอตเรื่องนี้โปรโมทเรื่องนี้โดยเฉพาะแต่ผมขอนำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเพราะเรื่องนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของนักวิชาการที่เป็นชูรอของของกรรมการพรรคนี่เองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผ่านความเห็นชอบนะครับของที่ปรึกษาเครือข่ายองค์กรต่างๆของเราเราทำงานเป็นยุทธศาสตร์เป็นกลยุทธ์ชัดเจนมีขั้นตอนมีแผนระยะสั้นระยะยาว แล้วก็ โครงการต่างๆที่เราต้องการนะครับในในสังคมด้วยพรรคการเมืองนี้เนี่ยก็คือชะรีอะห์อิสลามของเรา
ครับ
โครงการสำคัญที่เราจะเรียกร้องนี่คือให้เกิดซึ่งศาลชะรีอะห์ทั่วราชอาณาจักรไทย
ครับ
นะครับศาลชะรีอะห์ที่ทำให้มุสลิมสามารถ ดำรงชีวิตได้ใกล้ชิดกับหลักการอิสลามมากที่สุดและจะมีศาลคอยที่จะรับรองปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็จะมีศาลชะรีอะห์ที่พอที่จะ
ครับ
แก้ไขปัญหาได้
ตัดสิน ครับ
เพราะทุกวันนี้เวลามีปัญหาในครอบครัวก็ต้องขึ้นศาลไทย
อืม
ศาลไทยก็ใช้ กฎหมายที่ไม่ใช่อิสลาม
ครับ
ก็ แก้แล้วด้วยกฎหมายที่ไม่ใช่อิสลามมันก็ยิ่งเละตุ้มเป๊ะไปอีก
ครับ
นะครับความเดือดร้อนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะการใช้หลักชะรีอะห์เนี่ยเป็นวาญิบสำคัญ
ครับ
เราละหมาดกันแล้วถือศีลอดกันแล้ว
ครับ
ฮัจญ์กันแล้วซะกาตกันแล้วอะไรกันแล้วแต่กฎหมายของของพระเจ้านี่ยัง
ครับ ลืม
ถูกลืมไป
ครับ
ก็อยากจะให้เป็นภารกิจของสังคมทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องนี้และขอเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วมในงานนะครับ นำเสนอหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับของคุณดิดนะครับศูนย์ แปด หก ถ้าเป็นไปได้ขึ้นตัววิ่งนะครับนะ อ่าจะซักลอฮ์นะครับทีมงานของเราเร็วมากศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หกนะครับคุณโตครับ
เอาครับผม
ก็ผมจะฝากเพียงแค่นี้
ครับ
นอกจากนั้นนะครับ ผมตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเดินทางไป ทางภาคใต้นะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กับวันจันทร์
อืม วันพุธยังอยู่อาทิตย์หน้า <laughs>
วันจันทร์อยู่วันจันทร์มาจากสนามบินนะคงเข้าไว้เลยนะครับ
โอเคครับ
ก็ฝากพี่น้องช่วยขอดุอาด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรที่พี่น้องอยากจะสอบถามก็สามารถติดต่อได้เลยด้วยความยินดีครับ
โอเคครับ สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ โทรมาถามได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า หรือจะฝากได้ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับผม โอเคครับ ผมขอเริ่มคำถามเลยนะเชค เอ่อ การเมืองเมื่อกี้เชคพูดพอดี ถ้าไม่เหมาะสมนะครับ ก็ขอให้บายแล้วกัน บังเอิญผมนั่งฟังเรื่องอะไรอยู่เมื่อวานนั่งรีเสิร์ชอยู่นิดนึง ถ้าเหมาะสมก็ข้ามนะครับ อยากถามนิดนึงพูดถึงการเมือง การปกครองแบบคีลาฟะห์กับ การปกครองแบบปัจจุบัน แตกต่างกันไหมครับ
แน่นอนแตกต่างกัน <coughs> แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ
คิลาฟะห์เนี่ย อธิปไตยเนี่ยเป็นของพระเจ้า
ครับ
แต่ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอธิปไตยเนี่ยของประชาชน
ครับ
ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชาชน
ครับ
ประชาชนเลือกผู้แทนราษฎรบัญญัติว่าเหล้านี่มันไม่ฮารอม
อืม
สามารถขายเหล้าซื้อเหล้าได้
ครับ
นี่เป็นอำนาจของประชาธิปไตยย่อมทำได้
ครับ
แต่คิลาฟะห์ ไม่ได้ ขอให้คอลีฟะห์ แล้วก็รัฐมนตรีของเขาและอุลามะทั้งหมดเลยเนี่ยมาเอกฉันท์กันว่าเหล้าเนี่ยมันไม่ฮาราม
อืม
มันไม่สามารถเปลี่ยนอำนาจของพระเจ้าที่บัญญัติแล้วว่าเหล้านี่มันฮาราม
ครับ ครับ
หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม
ครับ
กฎหมายอิสลามต้องตราขึ้นด้วยอำนาจอาศัยอำนาจของพระเจ้า
ครับ
พระเจ้ามอบหมายอำนาจนี้เนี่ยให้ผู้รู้เป็นผู้วินิจฉัยตัวบทที่มาจากพระเจ้า
ครับ ครับ
พจนาของท่านนบี
ครับ
ผู้รู้จะวินิจฉัยว่าอะไรที่เป็นเอกฉันท์วินิจฉัยไม่ได้
ครับ
อะไรที่พอวินิจฉัยได้
ครับ
แล้วก็เอาข้อวินิจฉัยเนี่ยมาตรากฎหมายขึ้นมา
ครับ
ให้เป็นภาคปฏิบัติของประชาชน
ครับ
นะครับ
คีลาฟะห์มีการใช้เสียงข้างมากข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยในการตัดสินอะไรไหมฮะว่าสมมติ
ในสิ่งที่ไม่มีไม่มีตัวบท
ตัวบทก็ยังเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการวิธีการ
ก็มีมีความ มีความต่างแล้วก็มีความเหมือนบางอย่างอ่าจะทำสงครามไม่ทำสงครามอ่ะอันนี้ยังพอวิเคราะห์
โอเค อ๋อ ต้องอ่าวิเคราะห์
วิเคราะห์มันไม่มีตัวบทไง
ไม่ใช่ คนที่สูงสุดตัดสินโป้งเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกัน
อืม
หลักการที่ถูกต้องนี่ว่าชูรอนี่เขาเรียกว่าชูรอมุลซิมะชูรอเนี่ยมีอำนาจบังคับคอลีฟะห์
ครับ อืม
ไม่ใช่คอลีฟะห์ไปเสร็จอามีรนี่ไม่ได้ไปเสร็จนะ
ครับ
ความเข้าใจผิดนะคนที่เข้าใจว่าอามีรตัดสินเนี่ยไม่ใช่นะ
อืม
ถ้าเสียงส่วนมากมีเหตุผลว่าจะต้องอย่างนี้อามีรเนี่ยต้อง
ครับ ฟัง
ต้องฟัง
โอเค
ต้องฟังอามีรเนี่ยไม่มีวีโต้นะ
ครับ
ยกเว้นวีโต้ที่อาศัยอำนาจของศาสนา
อ่าถ้าขัด
ถ้าขัดอามีรบอกว่าไม่ได้
อ่า อืม
พวกคุณขอให้มาหมดเนี่ยแต่มันขัด
ครับ
ผมก็ไม่เอาอันนี้มีสิทธิ์
โอเค
แต่นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากนั้นน่ะถ้ามีเสียงส่วนมากและมีเหตุผล
ครับ ครับ
ก็จะต้องฟัง
ครับผม
ครับ
เอ่อถ้าเกิดบวชสุนัตนะครับ คำถามนะครับถ้าบวชสุนัต แล้ว
ตกลงเรื่องคำตอบที่ผมเคยไปแก้แล้วนะวัน
อ้าวใช่ใช่
<laughs> ผมแก้ไปแล้ววันอ่าแก้ไปแล้ววันจันทร์แต่ก็มาย้ำอีกทีหนึ่ง
ได้ข่าวเช็คไปแล้วใช่ป่ะ เคยถามเช็ค
อ่า
ตอนที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับถามว่าอาจจะเข้าใจกันผิดนิดหนึ่งก็ถามว่าถ้าบวชสุนัตเนี่ย
แล้วก็ร่วมหลับนอน
แล้วก็ไปอ่าไปไปร่วมหลับนอนหรือตอนสปาร์กเนี่ยนะครับร่วมหลับนอนเนี่ย ต้องมีโทษไหมถ้าเกิดต้อง
ต้องไปชดใช้ถือศีลอดสองเดือนเหมือนที่ทำเดือนรอมฎอนถ้าจะไปไปไปร่วมนอนเดือนรอมฎอนไหมผมก็เข้าใจว่าถามถึงเรื่องเดือนรอมฎอน
อ่า ครับ ครับ อ่า ถามเรื่องรอมฎอน อ่า
<laughs> เลยบอกว่าต้องชดใช้สองเดือนเหมือนกันนะซึ่งไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
ถือศีลอดซุนนะห์นี่นะครับถ้า ถ้านึกจะยกเลิก
อืม
ย่อมเป็นสิทธิ์เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว
สวัสดี
ในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีนะครับ
ครับ
อัสซออิมุอามีรุนัฟซิ
ครับ
ผู้ถือศีลอดเนี่ยเป็นหัวหน้าของตัวเอง
ครับ
อินชาอะซามะวะอินชาอัฟตร
ครับ
ถ้าประสงค์จะถือศีลอดก็ถือได้
อืม
ถ้าประสงค์จะงดก็งดได้
ครับ
ไม่ได้เป็นข้อบังคับเพราะเป็นสุนนะไงเป็นเรื่องอาสาไง
ครับ ครับผม
ยกเลิกก็ได้
ครับผมต่อเนื่องครับ
ครับ
เรื่องของการบวชสุนัตเนี่ย ตื่นมาซูโฮกิน แล้วก็บวชไปถึงเที่ยง เที่ยงปั๊บเข้าร้านอาหารกินยับเลยโป้งโป้งกินเสร็จตบด้วยขนมหวาน เสร็จปั๊บ กินน้ำเสร็จทันนั้น นึกขึ้นได้ว่าบวช ควรจะบวชต่อไหมหรือยังไง เพราะเหลืออีกสี่ชั่วโมงก็แก้บวชก็คือมื้อเย็นแล้ว
มีขึ้นเนี่ยพูดถึงเรื่องสองประเด็นนะ
ครับ
ประเด็นแรกพูดถึงเรื่องความเป็นไปได้
ครับ
ว่าคนจะลืมขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไม่ได้ เป็นไปแล้ว เลยมาถาม
<laughs> ถ้าถ้าเป็นไปได้นะก็แสดงว่าต้องพูดถึงข้อบกพร่องของเขาในการ ดำรงซึ่งเจตนาของเนียตเนี่ย
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อบกพร่อง
อืม
แต่ไม่ทำให้เสียบวช ทำไม
ไม่ทำ
ประเด็นที่สองก็คือเรายึดในหลักการเดิม
อืม
หลักการเดิมนี้ก็คือผู้ใดที่กินและดื่ม
ครับ
โดยลืม
ครับ
นบีบอกว่าให้ถือศีลอดต่อเพราะอัลลอฮ์ให้กินให้ดื่ม
อืม ครับ
หะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับสลามสลาม
การลืมเนี่ยหลักการศาสนานี่พูดไว้อย่างชัดเจน
อืม
เพราะคนที่ลืมในศาสนาไม่เอาโทษ
ครับ
ยิ่งในเรื่องของการถือศีลอดเนี่ยมีตัวบทชัดเจน
ครับ
ว่าถ้ากินและและดื่มโดยไม่ตั้งใจนะ
ครับ
การถือศีลอดไม่เสียหาย
ครับ
เพียงว่าอุลามะบางท่าน
อืม
ที่เขาบอกว่า ความเป็นไปได้ในการที่จะลืมเนี่ย
อืม
เช่น ร่วมหลับนอนลืม
ยังไงนะครับ
ลืม
ลืมไปว่าบวช
ลืมว่าบวชแล้วไปเริ่มไปร่วมหลับนอน
เรื่องนอน อันนี้
ถือต่อได้ปะ
ไม่ทราบเจ๊ต้อง
ทัศนะอุลามะส่วนมากบอกว่าไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะลืม ว่าเขาถือบวชอยู่ และร่วมหลับนอนขนาดนั้นน่ะ
หน้ามืด
คือคือคือโอ้ยลืมขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้แบบนี้ไม่น่าจะถือศีลอดเลยเขาก็บอกว่าไม่ได้
ครับ ไม่ได้
แต่มีทัศนะที่บอกว่าถ้าลืมเนี่ยก็ถือว่าถือได้เทียบกับการกินและดื่ม
อืม
เขาบอกว่ามันเหมือนกันไง
ครับ
ถ้าอันนี้กินและดื่มโดยลืมนะศาสนามันก็ถือต่อแต่ให้งดทันทีนะท่านนึกก็งดทันทีนะ
ครับ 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 ครับ
ให้ถือต่ออันนี้ก็เหมือนกันเขาก็ร่วมหลับนอนและลืม
อืม
ก็ต้องถือต่อแต่ทัศนะอุลามะส่วนมากเขาวิเคราะห์ในประเด็นว่าความเป็นไปได้
ครับ อืม
ว่าถึงขั้นที่จะร่วมหลับนอนแล้วก็ลืมว่าถือศีลอดเหรอ
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับ
แสดงว่า ไม่ให้ถือต่อก็ถือว่าโมฆะไปเลย
โมฆะ
ครับ และมีทัศนะอุลามะบางคนเกี่ยวกับเรื่องกินและดื่มด้วย
ครับ
เช่น ที่นบีบอกว่ากินนี่นะหมายถึงว่ากินคำสองคำดื่มอึกสองอึก
อืม
แต่คนไปกินแพะทั้งตัวอย่างเงี้ย
อืม
กินไก่สองสามตัวอย่างเงี้ย
อืมตบด้วยขนมหวาน
มื้อหนึ่งยังพอทำเนา
ครับ
แต่บางทีก็กินมื้อกลางวัน
อืม
แล้วก็กินมื้อเช้าตื่นเช้าก็กินมื้อเช้ากลางวันก็กินมื้อกลางวันแล้วก็ไปนึกตอนอัสรีว่าถือศีลอด
อืม อ่าแล้วกรณีนี้ไงฮะ
<laughs> คราวนี้เนี่ยอุลามะบางท่านนะนะเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ว่าเขาลืม
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาลืมจริงอะนะ
อืม
ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกวัตถุประสงค์ของการถือศีลอด
อืม
การถือศีลอดนี่เหมือนละหมาด
อืม
มันต้องดำรงเจตนา
ครับ
แล้วคนที่ลืมขนาดนั้นน่ะเขาพลาดเนียดแน่นอน
อืม
หมายถึงว่าสมองเขานี่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้คิด
คือไม่ได้สำรวมเรื่องถือศีลอดว่ามันอยู่ในชีวิตจริงๆอ่ะ
ครับ
ไอ้แบบนั้นนะเขาบอกว่ามันอย่าเลย
เริ่มใหม่ดีกว่า
เอาดีเอาไม่ดีกว่าเช่นเขาก็ คนละหมาดอย่างเงี้ยละหมาดแล้วก็เปิดทีวีอยู่
ครับ ครับ
พอละหมาดเข้าแล้วเนี่ยพอดีบอลมาเลยอะ
ครับ
บอลเขาก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ดู แล้วรุกูแล้วก็ขึ้น แล้วก็ดูอยู่นั้นดูบอลอยู่นั่น พอสลามแล้วเอ๊ะลืมว่าฉันละหมาดเออเป็นไปได้อะ
อ่า
เนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
เวลาเขาบอกว่ามันผิดวัตถุประสงค์ของการทำอิบาดะห์ที่ต้องสำรวมสมาธิให้อยู่กับ เฝ้าอัลลอฮ์ไง
ครับ
ถือศีลอดมันก็เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งผมเห็นว่า ความเห็นส่วนตัวนะ
ครับ
ถ้า ถ้าลืมจริงก็ต้องดูว่าไอ้ที่ลืมเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมถ้ามีความเป็นว่าลืมจริงๆด้วยความสัจจะเขาไม่ตั้งใจแน่นอน
อืม ครับ ครับ
อันนี้ระหว่างเขากับอัลลอฮ์
ครับ
ถ้าลืมมันถือศีลอดต่อไปเลย
ครับ
แต่ถ้าหากว่า เขาสามารถตอบตัวเองได้ว่า มันมันพลาดเพราะเพราะเราเนี่ยเวลาตั้งใจถือศีลอดเนี่ยเราไม่ได้เตรียมตัว เต็มที่มันก็เลยพลาดเยอะอย่างเงี้ย
อืม
กินจนอิ่มเลยแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้นึกเลยถึงเรื่องเนี้ยก็ ถ้ามันเยอะเกินไปนะบอกว่าอย่าเลย
เริ่มมาเดียว
เอาใหม่ดีกว่า
เพราะฉะนั้นซูโฮก็กินมื้อเช้าเที่ยงก็กินจนตกขนมหวานเสร็จแล้วมาแก้บวชเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้บวช
มันมันไม่ทำอะไรเลย คือเรียกว่าเขาไม่ได้ถือบวช
อ่า
เขาได้แต่ลืม
ลืมเพราะฉะนั้นก็น่าจะทำใหม่ดีกว่าไหมฮะ
ดีกว่า
ดีกว่านะครับ
แต่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ฟัตวาไม่ได้ฟันธง
ไม่ได้เป็นว่า อ่า
เรายึดตามหลักการนะ
ครับ
ถ้าลืมจริงอะนะ
ก็
ตามหะดีษนะถ้าลืมจริงก็ถือต่อ
จบ ครับ
ครับ
โอเคครับผมเอ่อผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานจะเปิดผมให้ผู้ชายดูได้ไหมสมมติจะให้ดูตัว
ไม่ได้ครับในทัศนะจะมีสายเข้านะครับ
มีสายเข้า
ในทัศนะถูกต้องเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเป็นเอาเราะที่ยังปกปิดที่อนุญาตให้ดูนี่ก็คือหน้า กับมือ
ครับ
หน้านี่ดูความสวยงาม มือนี่จะดูอ้วนหรือไม่อ้วนเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับผมเชิญนะครับถ้ามีสายเชิญครับ สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับจากไหนครับ
ค่ะจากกรุงเทพค่ะจะถามเช็คนิดนึงนะคะ
เชิญ
อืม
เชิญครับ
ว่าเออมีคนต่างศาสนิกนะเขาถามเรามาว่าทำไมผู้ชายมุสลิมถึงใส่ผ้าไหมไม่ได้ และเราก็ตอบว่าเป็นอาภรณ์ของผู้หญิงแล้วเขาถามว่าแล้วถ้าเป็นผ้าอื่นก็เป็นอาภรณ์ของผู้หญิงเหมือนกันทีนี้เราจะตอบว่ายังไงคะเช็คช่วยช่วยอธิบายให้นิดนึงนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะอยากจะก็เล่าค่ะสลามอะลัยกุม
อัสสลามุอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ประการแรกนะครับมันเป็นบทบัญญัติที่ท่านนบีได้ได้พูดไว้อย่างชัดเจน
ครับสลามอะลัยกุมครับ ครับ
นะครับและการปฏิบัติตามบทบัญญัติเนี่ยจะมีเหตุไม่มีเหตุผลนี่นะ
ครับ
อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนบีห้ามผู้ชายเนี่ยไม่ให้สวมผ้าไหมไม่ให้สวมทองคำเครื่องประดับประดาที่มาจากทองคำนี่ไม่ได้แต่ประดับประดาที่มาจากโลหะอื่นนะศาสนาอนุญาต
ครับ ครับ อืม
นะครับมีเหตุผลไม่มีผลอีกประเด็นหนึ่งนะเราก็ปฏิบัติตามหลักการศาสนานี่ประการแรกซึ่งสำคัญพี่น้องต่างศาสนาต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่ามุสลิมเนี่ยเคร่งครัดตามตัวบท
ครับ ครับ ครับ
นะครับจะมีเหตุไม่มีเหตุนี่นะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่ามันมีเหตุผลไหมไม่มีเหตุมีเหตุผลแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ผ้าไหมเนี่ย สังเกตได้เลยนะครับ สังคมโลกเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
จะเป็นเครื่องนุ่งห่มของของ ของสตรี
ครับ
แม้กระทั่งบ้านเราที่เป็นอุตสาหกรรมทำผ้าไหมที่ดังที่สุดในโลกอะนะ
ครับ
จะสังเกตได้เลยว่าผู้ชายบ้านเราคนไทยนี่ก็ใส่นะที่มายุเสียใส่อะนะแต่ถามว่าส่วนมากที่จะใช้ผ้าไหมนี่คือใคร
ครับ อืม
ผู้หญิง
ครับ
นั่นแสดงว่ามันมีอัตลักษณ์ในตัวผ้าไหมเนี่ยว่ามันว่ามันเป็นของของผู้หญิงเพราะอะไรอ่ะผ้าไหมเนี่ยมันเป็นของดีของนิ่มของสวย
ผู้หญิง ครับ วับวับ
วับวับมันมันมันเป็นของที่
อ่า สะท้อน
ผู้หญิงเนี่ยมักจะชอบใช้มากกว่า
ครับ
อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงลักษณะของผู้หญิงในกุรอานอาวะมัยยุนัชชะอุฟิลฮิลยะติวะฮุวะฟิลขิซามิฆอยรุมุบีน
ครับ
คนที่บอกว่ามาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้หญิง อัลลอฮ์ก็บอกว่าเอา เอาลักษณะความเป็นผู้หญิงเนี่ยมาใส่ร้ายมาลาอิกะฮ์ ทั้งทั้งที่เรารู้ว่าผู้หญิงเนี่ยยูนัชชะอุฟิลฮิลยะติผู้หญิงเนี่ยเติบโต เกิดในบรรยากาศที่นิ่มนวลมีแต่เครื่องอาภรณ์มีแต่เครื่องประดับประดามีแต่เครื่องนุ่งห่มที่มันสวยงาม
ครับ ครับ
เรื่องนี้อัลลอฮ์บอกว่านี่คือลักษณะของผู้หญิง
อืม
ซึ่งจะเอาลักษณะแบบนี้เนี่ยมาป้ายสีมาลาอิกะฮ์นี่ไม่ได้
อืม
รู้ยังไงว่ามาลาอิกะฮ์เป็นผู้หญิง
อืม
ลักษณะของผู้หญิงนี่คืออย่างนี้นี่แสดงว่าอัลลอฮ์ยืนยันนะว่าผู้หญิงคืออย่างนี้
ครับ ครับ
นะครับเหตุผลที่เห็นแล้วนะครับว่าถ้าผู้ชายใส่ผ้าไหมเนี่ย
ครับ
ก็จะมีลักษณะที่ไม่ ไม่ค่อยหยาบ
ครับผม
ผู้ชายไม่ใช่หยาบคายนะแต่ผู้ชายเป็น แข็งแกร่ง
อืม
เป็นคนที่เข้มแข็ง
อืม
ใส่ผ้าอะไรก็ได้
อืม
อยู่ยังไงก็ได้แต่ผู้หญิงเนี่ยเคยเห็นไหมผู้หญิงที่จะเอาผ้าที่มันหยาบๆเนี่ยมาใส่เป็นเครื่องนุ่งห่มไหม
อืม
ส่วนมากเนี่ยเขาไม่ใช่กันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างทองคำก็เหมือนกันเป็นเครื่องประดับประดาที่เหมาะสำหรับผู้หญิง
ครับ
นะครับมีวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่าการสวม สวมเครื่องเครื่องประดับประดาที่เป็นทองคำเนี่ย
ครับ
จะทำให้ฮอร์โมนของผู้หญิงในในร่างกายของของผู้ชายเนี่ยทำงานเกิน อัตรา
อืม
และทำให้ผู้ชายที่ใส่ ใส่ทองคำเยอะเนี่ย ก็จะมีลักษณะ ของผู้หญิง ความนิ่มนวลของผู้หญิง
อืม
อันนี้ด้านวิทยาศาสตร์นะ จะจริงจะเท็จแค่ไหนเนี่ย สังเกตได้เลยนะครับว่า ความเป็นแมน
ครับ
ความเป็นผู้ชายนะ
ครับ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกนี้
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เราจะเห็นว่าผู้ชายที่ใส่สร้อยไม่เหมือนผู้ชายที่ไม่ใส่สร้อย
อืม ครับ
ผู้ชายที่ใส่
ตุ้มหู
ตุ้มหูไม่เหมือนผู้ชายที่ไม่ใส่
อืม เกย์ครับ
อันนี้ <laughs> คืออันนี้มันเป็นมาตรฐาน
ครับ
ทั่วไปคนเขามีมาตรฐานไง
ครับ
ผู้ชายที่ไว้เคราไม่เหมือนผู้ชายที่ไม่ไว้เครา
ครับ
นะผู้ชายที่มีความเข้มแข็งเวลาพูดและเด็ดขาดไม่เหมือนผู้ชายที่เวลาพูด
ปวกเปียกอ่อนนุ่ม
อ่า นี่ก็เป็นลักษณะที่สามารถเทียบได้เครื่องนุ่งห่มก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ครับ
ครับ ครับ
อันนี้อธิบายยาวไปนิดนึง
ครับผม
พี่น้องจะได้เอาไปพูดคุยกับพี่น้องศาสนิกแต่อย่าหวังนะครับว่าการอธิบายเรื่องราวของศาสนาต่างๆมันจะเป็นข้อยุติสำหรับพี่น้องศาสนิก
ครับ
ทั่วไป
ครับ
ไม่ใช่นะครับเพราะมันจะไม่จบ
ครับ ครับ
พอท่านตอบอันนี้แล้วเดี๋ยวเขาพรุ่งนี้เขาจะมีมาอีก
อืม รายละเอียดที่มัน
อ่าแนะนำนะครับจะพูดจริงนะบอกว่าไอ้เรื่องนี้จิ๊บจอยอันนี้นี่เคลียร์ให้ได้แต่มาเคลียร์เรื่องหลักก่อน
อ่า
ว่าผู้บัญญัติว่าผ้าไหมมันบาป ทองคำนี่มันบาปสำหรับผู้ชายเนี่ย มีจริงหรือเปล่า
อ่า ต้องมาคุยกันเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้
ครับ
เคลียร์ก่อนแล้วเรื่องอื่นนี่มันจะมาง่ายมาได้ครับ
ครับ ครับผม เอ่อ ไม่มีสายนะ ถามนิดหนึ่ง คนที่มีรอยสักสามารถไปทำฮัจญ์ได้ไหมครับ
ได้แน่นอนนะครับ
ได้นะครับ
แน่นอน
ระหว่างละหมาดตามอิหมัมในช่วงตะชะฮุดที่สอง ปวดท้องมาก มีคนบอกว่าเนียดออกและให้สลามก่อนอิหมัมได้ ถือว่าละหมาด สมบูรณ์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้ครับ
ก็คือต้องทำอะไรฮะ
อะไรนะ
ก็คือต้องทำยังไงฮะ ถ้างั้นถ้าปวดท้องไม่ไหวแล้ว ก็ออกไปก็ออกจากละหมาด
ก็ออกไปแล้วก็ก็กลับมาแล้วมาละหมาดต่อนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเราเป็นมะมุมแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเป็นมะมุมแล้วเนี่ย คือคือถ้าเรามุฟารกอนี่หมายถึงว่าเนียดแยกจากอิหม่ามนะ
อืม
เนียดแยกจากอิหม่ามและสลามเองเนี่ยเราจะไม่ได้ผลบุญของญะมาอะห์
อืม ครับ
ก็ถือว่าละหมาดคนเดียว
ครับผม
ถามว่าทำได้ไหมทำได้ถ้าเราถ้าเราไม่อยากได้ผลบุญของญะมาอะห์
ครับ
มันก็จบไปแล้ว
ครับ
เราออกจากญะมาอะห์ไปแล้ว
ครับ
และออกในขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ ขั้นตอนสุดท้ายเลย
อืม
คือตะชาฮุดไงตะชาฮุดที่สอง
ครับ อืม
ก็สามารถทำได้ถ้าไม่ต้องการผลบุญญะมาอะห์
ครับผม
ครับ
ครับผม อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับโลกมืดนะครับเชคแต่ว่า ขอถามนิดหนึ่ง เอ่อเราสามารถขอดุอาให้กอรีนของเราเนี่ยเป็นมุสลิมได้ไหม จะได้ง่ายขึ้นมาหน่อยนึง
ได้
ได้นะฮะ
ได้เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ก็พูดประมาณนี้นะครับ
ครับ
ว่า มามินกุมมินอะฮัดินอิลลาวะละฮูกรีน คนหนึ่งคนในพวกท่านเนี่ย เขาจะต้องมีกอรีนของเขา
ครับ
กาลูอันตะรอซูลุลลอฮ์แม้กระทั่งท่านด้วยหรือท่านนบี
อืม
กาละวะอะนะลากินอัลลอฮ์อาอานะนีอะลัยฮิฟะอัสละมะ ข้าพเจ้าก็มีกอรีนแต่อัลลอฮ์ช่วยข้าพเจ้า ช่วยข้าพเจ้าต่อกอรีนเนี่ย เขาจน รับอิสลาม
ครับ
ก็แสดงว่าอัลลอฮ์ช่วยให้นบีเนี่ยจัดการกอรีน ยังไงอะนะอันนี้เราไม่รู้วิธีการแต่แน่นอน
ครับ
กอรีนเนี่ยอาจจะเห็นนบีเนี่ย ไม่สนองคำเรียกร้องของเขาเลย
ครับ
แล้วก็เห็นอะไรสง่างามของท่านนบีเนี่ยจึงยอมรับอิสลาม
ครับ
นะครับความเป็นไปได้ที่กอรีนเราเนี่ยจะรับอิสลามเป็นไปได้ไหมไม่มีหลักฐานขัดข้องเรื่องนี้เรื่องนี้เลย
ครับ
ซึ่งความเป็นไปได้ก็มีเช่นเดียวกันแต่เราจะทำอะไรกับกอรีนเนี่ยเราไม่สามารถคุยกับกอรีนได้
ครับ
ได้แต่ขอดุอา
ก็ขอดุอาได้
ขอดุอาเช่นโอ้อัลลอฮ์อย่าให้กอรีนฉันอย่าให้กอรีนฉันมีอิทธิพลต่อฉันเลย
ครับ
โอ้อัลลอฮ์ให้กอรีนของฉันเนี่ยน้อมรับสัจธรรมของพระของพระองค์
ครับ
จะได้ช่วย ข้าพเจ้านี่ไม่เขว
ครับ
ตามความชั่วเพราะกอรีนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดึงไปทำความชั่วอย่างเดียว
ครับ ครับผม
ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่อินชาอัลลอฮ์แล้วกลับมาตอบคำถามที่เริ่มจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับกันต่อครับอินชาอัลลอฮ์อีกสักครู่ครับ
أميمة يا قومي هي دار.